ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็เสียบมัน กันอีกเช่นเคยครับผมแปลงนี้ แปลงนี้ก็มีเสือน้อยเสือวายและก็ยายฤทธิ์ เนี่ยวายมาเสียบตรงนี้ก็ได้วาย ก็น่าจะได้ประมาณสัก ห้าไร่กว่า ดูแล ห้าไร่กว่า พรุ่งนี้อีกวัน ครับแหมคืนนี้อยากให้ฝนพรำๆมาจังเลย เมื่อคืนนี้ก็มีพรำมาสองรอบ ครับ ฝนพรำมาสองรอบก็ ดิน ดินมันก็เลยเสียบง่ายหน่อยแต่ว่าก็ถ้านานไปกว่านี้ก็เนี่ยแห้งเลยเนี่ยเจอแดดแล้วก็จะแห้งแล้วก็เป็นเม็ดอย่างเงี้ยดิน ดินเหนียวครับผม ครับ วันนี้สามคนก็ได้ประมาณห้าไร่กว่า ครับ ก็โดยระยะห่างก็เนี่ยครับประมาณเมตร ประมาณเมตรหนึ่งครับผม โดยประมาณ ครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันต่อ อีกแปลงหนึ่ง <laughs> ไม่รู้เป็นยังไงบ้างเทวา ครับ เนี่ยก็ห้าโมงละ เดี๋ยวจะไปดูสักหน่อย มันหลงก็เยอะเหมือนกันพอชักล่องเสร็จเห็นมันหลงก็เยอะอยู่ วายกระติกน้ำมาด้วยนะ กระติกน้ำไปด้วยเลย ก็ <laughs> บรรยากาศยามเย็นครับผม จะห้าโมงแล้ว ครับ ก็ เก็บข้าวเก็บของ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันต่อ ครับ ก็ สามคน ได้ประมาณสักห้าไร่ ห้าไร่กว่าๆไม่ถึงหกไร่ ฝากแฟนเพจทุกๆท่านด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้รอบนี้ก็เสียบมันกัน ครับผมโอกาสหน้าจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีก ครับ สำหรับวันนี้ก็ <laughs> รู้สึกว่าจะ <laughs> สางเมา ไม่ใช่กึบมาหน่อย พอมาเจอแดดร้อนเสียบมัน <laughs> หน้าแดงนะครับผม <laughs> ก็ธรรมดาครับเดี๋ยวเย็นนี้เขากลับไปก็คงเหมือนเดิมครับ <laughs> คนละกง กับตาน้อย ครับผมก็ <laughs> ขอบคุณแฟนเพจทุกๆท่านครับผมสำหรับวันนี้ ที่ติดตาม ครับผมโอกาสหน้าจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกครับผม ก็อ่าสายพันธุ์ตรงนี้เป็นสายพันธุ์ อ่าเกษตรยักษ์ครับผมที่เสียบอยู่เนี่ยครับ เพราะว่าสลับกับอ่าสายพันธุ์ที่แล้วครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านครับสวัสดีครับ